บายแล้วแหละ
เธอคือฉัน อร่อย อร่อย โอ้ยเวียนหัว เวียนหัว
น้ำตายังไม่เห็น
อร่อย อร่อย อร่อย
เราไม่เห็นเหรอ
อร่อยได้
มีคนแอบถ่ายแล้ว
ค่ะแค่นี้ก็
มีคนแอบถ่ายแล้วเปล่า
น้ำอร่อยมาก โบบ้า
เบอร์แอบถ่ายนับดาว
บบ้า บ้า
นั่งกินข้าวดี
บ้าบ้า
ๆนั่ง กินข้าว
โดนกับดัก
แต่กว่า
อร่อยมาก
เม็ดมันกินได้ไหมเนี่ยเม็ด
ง่าย
เม็ดกินจาน
อยากกินนะ
ไม่ชอบกินเม็ด
แต่มันอร่อยนะเหมือนเยลลี่ลูกตาเลย
กินแค่ก็พอละ อร่อย
ไก่อร่อยนะ
อร่อย อร่อย อร่อย
ลูกใครคะพาเข้าโรงพยาบาลศรีธัญญาเลยค่ะ
แกะ ตกใจแล้วก็มันดีๆ มีมารยาทเวทไม่มีมารยาทมีมารยาทใครจะเป็นมียายาท ยกมือ พูดไม่ชัด
มีญาติ
มีอะไร
มีญาติ
มีมารยาท
มารยาท
ใครจะเป็นคนมีมารยาทยกมือ มีมารยาทยกมือ มีมารยาทยกมือคนนี้